สวัสดีกับเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้กับรถ วีออนะครับ เข้ามาทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนล้อนะครับนะลูกปืนล้อนี่นะครับ ลูกปืนล้อ แล้วก็นี่คือลูกปืนล้อตัวใหม่นะครับนี่นะฮะ อันนี้นะครับคือลูกปืนล้อตัวใหม่นะครับ นี่คือตัวเก่านะครับ เปลี่ยนนะครับ ลูกค้ากำลังจะเดินทางไกลนะครับ เพื่อไป อ่า กลับบ้านนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มีหลายคันเลยนะครับ วันนี้สำหรับวันศุกร์วันพ่อแห่งชาตินะครับสำหรับมาสด้าคันนี้นะครับ ก็เข้ามาอ่าเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำนะฮะแล้วก็รถเชฟคันนี้นะครับ เข้ามาเปลี่ยนนะครับอ่า แผงคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็ เช็คหน้าคลัตช์นะครับเพราะแอร์ไม่เย็นนะครับ ส่วน Honda City คันนี้นะครับ ก็เข้ามาทำการเปลี่ยนอ่าหน้าคลัตช์นะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ หน้าคลัตช์ไม่จับนะครับ ก็ เรากำลังทำการนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถแล้วกำลังจะต้องเดินทางไกลนะครับ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้เอารถเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ